หน่อยก็ดีนะ
สวัสดีค่ะยินดี
นี่
อืมเผื่อตาเผื่อยาย
ต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ใครแยกเสื้อผ้าอะไร
นี่คือ
คนบ้าเห็ด
ตุงรังหมดวะ
กระโปรง
เนี่ย
กระโปรง
อะไรวะนี่
ไหนมาดูสิ
กระโปรง
ฮะเจ๊
เป็นกระโปรงเป็นแบบเดินทะเลอะไรอย่างงี้นะ
อ๋อ
โอ้ยไปทะเลทำไมไม่มีทะเลหรอกตอนนี้
แบบนี้อ่ะน้องเขาใส่ไหมนี่
ได้ได้นะใส่ได้ใส่ได้
ยายก็ใส่ได้นะ
เอาไปเลยตัวนั้นได้อยู่
แม่เขาก็ใส่ได้
นี่ไปคุณยายเนี่ยเนี่ย
โอ้พี่เอกนั่งเรียบร้อยมากเลย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเตี๋ยวหรอก
ยอ
ช้า
ไหนดูสิ
อะไร มีคนเยอะแยะ
คุณเดแล้วนี่นะ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
อืมสีสันสวยงามมี
เอา
เสื้อ
กล้วยเลย
ไปให้ยายได้นะ
เอาไปให้น้องเขาเอาไปให้ยายไปให้แม่เขาก็ใส่ได้
นี่นี่นี่แบบนี้ได้ไหมนี่เอ้ยน้องแพทได้เลยนี่น่ารักเลยนี่
อืม
อืมแฟตบอย
นี่กล้วยหอมเลยนี่
ไปอืมไป
สวยเลย
สิบยี่สิบตัวน้องเขาพอได้
นะเขาได้ใส่
ใส่เนาะ
นี่แบบนี้วัยรุ่นได้ไหมนี่
น่ารัก
ได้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 
ได้ได้ได้
เป็นชุดสูทเลย
อืม
กระโปรง
เออเนี่ยไปเมียที่บ้านนะ
พี่แกเลือกผ้าดีนะ
อืม
งานเข้าแล้ว
ไม่ได้ชม
ไปทักทายแล้วกู
มีปล่อยแก๊สนิดหน่อยครับ
พี่เอกกล้องทุกตัวจับจ้องที่เจ้า
กินอะไร
โอ้ยกูไม่ได้เลย
ทำไมกินแปลกๆ
กล้องทุกตัวจับจ้องที่เจ้าอ่ะจะคิดดูนะ
โอ้โหใส่เสียมากเลยนะ
กินเจียวมากินเจียวมาใช่ไหม
กัปตัน จะถอน กัปตัน
อุ้ยอันนี้ไปไม่ออก
การหน้าก็หากล้องก่อน
กัปตันจัดการมาเลย คลิปคลิป คุณภาพ
ขมคอและข้างหลัง
กิน กินเจียวมาใช่ไหมนี่
คลิปคุณภาพเกินเลยไง
พี่เอกดูต้องหายใจผ่านไม้นั่นเอง
อุ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย
โอ้ย
ผู้ใดโตด
อันนี้สวย หาหาหาเจ้าของเสียงไม่เจอ
บอกไปอยู่ในห้องน้ำพอได้ยินของข้างใน
อ๋อปานนั้นบ่ย่าย
ไม่ กัปตันคลิปคุณภาพจบเลย
เจ้าคิดดูว่าวงแตกใครจะตดล่ะ
โอ้
ไหนพี่เอกอันนี้ก็ใส่ได้น้องๆนะ
เดี๋ยว
ได้หมดแหละ
สรุปแล้วใครตด
ใครตดล่ะ
ไม่มีล็อกใครหลักคนพูดกัน
กำแพงมัน บึ้ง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 แตก
มันลั่น อุ้ยอันนี้อันนี้ได้ไหมนี่
ได้ได้หมดแหละ
ยายใส่ได้ยายใส่ได้เอาไปยาย
โอ้ยใส่มั่วเยอะใส่ชุดนี้จะออกจากบ้านไม่ได้เลยนะ
นี่ก็น้องๆเขาก็ใส่เสื้อผ้าที่เขาใส่เขาก็ใส่เนาะ
แต่ไม่น้องน้องเขาไม่มีเสื้อผ้าด้วยเลยเอาชุด
นี่นี่นี่แบบนี้
อืม
นี้ปลาหมึกวะเนี่ย
ไหนดูซิอันนี้
ได้พี่ตัวนี้ได้
ปลาหมึกปลาแม็กเบาไฟเจ้าก็ได้
เออนั่นนี่สวยๆน้องแพทใส่สวยนี่
อืมเบา
เวลาน้องก็ใส่ออกงานออกอะไรได้
นี่เลยนี่นี่นี่แบบนี้นี่
ไหน ได้หมดแล้วนะ
ดูเลือกหลายคนมันจะโกลาหลหน่อยนะ
ใช่ไม่รู้หรอก
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไป
เลย
ให้เจ้าเลยแหละ
อ่า
สนใจ
เลือก
ปีกเลือกดู
ช่วยกันดู
เฮ้ยนี่ชุดแบบ
ใส่ได้น้องๆใส่ได้
แสกเลย
ได้แล้วนี่เป็นชุดหมีชุดหมี
ชุดนี้
เราก็เลือกเบิ้งถุงหันทานถุงหันโอเคเอาก็พับขึ้นอืมอีนางนั้นใส่ได้อยุอีนางจอยนะ
นี่นี่ ตัวเล็กๆเนาะ
นี่
เลือกให้แม่ให้แม่ด้วยแม่ด้วยให้แม่ด้วย
ก็นำกันมดนี่ลายเขาก็แบ่งกันเอา
เออล่ะ อย่าเลือกเยอะพ่อนะพ่อเขาไม่อยู่แล้ว
นี่เด็ก
ได้อันนี้ก็ได้นี่
เจ้าอย่าคำเยอะนะพี่เอก
มันคืออะไรอ่ะ ฮะ
ไม่เลือกให้พ่อเขา พ่อเขาไม่อยู่แล้ว
อะไร
มีสาระแล้ว
โอ้ยพี่มหานะไม่เคยมีสาระเจ้าก็น่าจะรู้ตั้งนานแล้ว อันนี้นะให้ยายเขาด้วยนี่นี่ยายใส่ได้
เออได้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 เออโอเค
ถ้าเลือกให้พ่อเขาเนี่ยค่อยไม่เป็นคนเอาไปให้นะ
นี่
ไอ้เกียร์ไอ้เกียร์ไปนะ
ค่อยเลือก
เขาไม่อยู่แล้ว
ค่อยเลือกอย่างเดียวผู้เช่าไปมอบเด้อค่อยบ่มอบค่อยเลือกค่อยเลือกไอ้อย่างเดียว
เอาสาระไม่ได้
โอ้ยสวย
ไว้ให้ยายนี่นะยาย
เลยทุกคน
โอ้ยบันนี้
โอ้ยตายแล้วบ้านี้
หนึ่งหกหกเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่
สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเดี๋ยวก็
ฮะ
นี่นี่ลายลายนี่
ไอ้มหานี่
นี่เจ๊เจ๊เจ๊
เลือกหาเสื้อผ้า
กูเลยเรื่อง
นี่นี่
เนาะไป
เสื้อพ่อเขาด้วย
ลายลายนี่
ให้น้อง
สวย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  ชุดนี้สวยเลย
ผู้ใดเดี๋ยวนี้เจ้าก็เบ้ามาล่ามจ้ามจ้าไปหลาย
นี่นะเอฟ
อ๋อนี่ก็ได้นี่
ซีก็เป็นการเลือกนะเสื้อผ้าพี่น้อง
สวยอยู่
นะ
นี่นี่แมทไหนนี่เจ
ไอเอ็กในปอกเราจะในจะโจะทุ่งกี่ดี
นี่สวยนี่ก็ได้โอ้ได้เบิดนี่
ว่าจะเละมุทุ่งในกับว่าจะเละ
ได้เบิดถุงเลยได้เบิดถุงนี่แหละ
อืม
มีแต่เสื้อเนาะ
ผมว่าเอาไปหมด เอาไปหมดถุงเถอะ
เออ
มีแต่ไม่เรื่องก่อนบางทีมัน
ไม้เลือกดูก่อนถ้าอันไหนไม่เป็นตาแล้วก็ อันนี้ก็ให้ยายได้ให้แม่เขาได้นี่ยายก็ใส่
อืมอืม
อ่าเอาไปเอาไปหมดถุงนั่นแหละ
ได้นี่แหละ เอาลองแม่แม่ลองวะ ลองวะ
นี่ เอฟ ซี เลือกเสื้อผ้าเอาไปให้น้องพรุ่งนี้นะ
ตัวนี้ก็มีแต่สวยๆเลย
ในมีเคียงก็โดเหรอ
สวยมากเลย
นี่เจ๊
น้องไอซ์ไม่กล้าออกจากห้องน้ำแล้ว
อืม
นี่เสื้อคลุมนี่งามนี่นี่เลย
อ่ะโอเคครับเอฟ ซี ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ
เสื้อคลุมนี่นี่งามนี่นี่
พอใส่บืนของสองของ
โอ้ไม่ลืมแค่
บักอายเอ็นหั่นกล้องโลนคอนะนะ
ก็ละเมื่อย
ผมขอลงก่อนดีกว่า
กระโดดแล้ว
โอ้ย นะเอฟซี
ควายอีตัวไหนควายเม็ดกูโซ
ขอฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีคร
สัวัสดีครับผม
บ
ไอ้ดาว
ชื่อนาย
ไอ้ดาว
ไม่ต้องควายนายคิดเลยสิทีนะกูจะห้ามหูกูได้ไม่รู้ไหม
มาแล้ว
กี่นาทีอย่าเอ็ก
ซึ่ง
ผัวผัวมาจบคลิปก่อนนะกี่
อ่ะ
เออ
สวัสดี บ๊ายบาย
เออบายบายสวัสดีค่ะ
มาเลยมา